ว่าเจมไลฟ์ชอบมีคนถามเจมว่าพี่เจมชอบกินอะไร ซึ่งคำถามพวกนี้มันทำให้เจมเอากลับไปคิดอยู่บ่อยๆ เจมชอบกินอะไร เจมเป็นคนที่ชอบ enjoy วัตถุดิบดีๆ อย่างเช่นซูชิ เจม enjoy มากๆ เจมจะมีความสุขมากๆเวลาเจมได้ไปกินซูชิดีๆ ที่ทำมาจากเนื้อปลาแล้วก็ข้าวที่ใส่ใจคัดสรรมาอย่างเป็นพิเศษ แล้วก็เอามารวมกันได้อย่างพอดี หรืออย่างเช่นพาสต้าเราเจมได้กลิ่นของ basil ฝรั่งที่หอมมาก ความหวานจากมะเขือเทศ แล้วก็ความ เรียกว่าอะไรดี กลมกล่อมของกระเทียมที่ถูกคลุกอย่างพอดีเป๊ะๆเจมเป็นคนที่ชอบสิ่งง่ายๆ แต่ทำออกมาดี มันเหมือนการที่สเต็กที่ดีไม่ต้องใส่ร้อยแปดพันอย่าง แค่ได้รสชาติของเนื้อ เกลือพริกไทย และเครื่องเทศนิดหน่อยพอละ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่คุณคิดไม่ถึง อย่างเช่นข้าวผัด ข้าวเฉยๆเอามาผัดให้ดีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วยังจะมีส่วนประกอบที่ต้องหั่นทุกอย่างให้พอดีกับเม็ดข้าวอีก แต่พอทำออกมาได้ดีปุ๊บมันไม่ต้องการการปรุงอะไรมากเลยหรือไม่ก็เบอร์เกอร์หรือราเมงที่ไม่ได้มาจากร้านฟาสต์ฟู้ด การใส่ความใส่ใจและความตั้งใจที่เอาวัตถุดิบพวกเนี้ยมาประกอบกันรวมกันแล้วให้มันออกมาแต่ละอย่างชูกันและกันขึ้นในระหว่างที่อยู่ในเมนูเดียวกัน เป็นเรื่อง simple ที่ทำได้ไม่ง่าย แต่พอทำได้ปุ๊บอร่อยมาก มันเหมือนกับคาโบนาร่าที่จริงแล้วใส่วัตถุดิบไม่กี่อย่าง แต่ขั้นตอนการทำมาให้perfect น่ะไม่ง่ายเลยแม้นิดเดียว แต่ก่อนที่คุณจะว่าเจมว่าเยอะและเรื่องมาก อย่าลืมว่านี่คือคำตอบสำหรับคำถามว่าเจมชอบอะไร ในชีวิตประจำวันเจมเป็นคนที่กินค่อนข้างง่าย แต่ถ้าถามว่าชอบอะไรนั่นอีกเรื่องหนึ่งแล้ววันนี้เจมก็ทำน้ำสลัดอะไรก็ไม่รู้ที่เจมปรุงเองตรงนี้เลย เพราะว่า เจมต้องกินน้ำสลัดที่ทำจากกรีกโยเกิร์ต เดี๋ยวสิ่งนี้ใส่กระปุกไว้จะให้กินสลัดได้ง่าย เราใช้กรีกโยเกิร์ตแทนครีมแล้วมันจะได้ไม่สักเท่าไหร่